ยะถาวริวหาปุราปริปนินิสาคลังเอวเมวะโยตินังเปตนัง อุปกาปติอิทิตังปัตติตังตุมังคิปุเมวะสมิตุสเพ มุเรนสังกปาจันโทปนะระโสยถามณีโจติระโสยถาสพพิติโย นวัตันตุสัพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก พอสพพิติโยวัตันตุสัพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก สัพพิติโยวัฏชันตุสัพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก มาภิวาทนาสีริสนิจังอุทาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังมหาการุณิโกนาโถอัตตายจายสุขายสัพพปานินาง พุทธวาบารมีสัพพะปโตสัมโมทิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปตวากาเล อาทันนิสปัญญาวัฏัญญูวีธมัจจรากาเลตทินังอริเยสุอุตุภูเตตุตา ทิสุวิปสันนมนาตัตุลาโหนตุเตทักขินยานโมทันติวยาวจังกรณเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญัสสภาคิโนทัตตมา ทะเทอปฏิวานจิตโตยะถะทินัง มหพลังปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินันติอัคโตเว ปสันนานังอัคคังธัมมังวิชานตังอัคเคพุทเทปสันนานังทักขิเนเยอนุตเรอัคเคธัมเมปสันนานังวิราคูสเมสุเกอัคเคสังเกปสันนานังปุญญาเขเตอนุตเรสมิง ทานังทัตตังอัคคังปุญญังโวอัตติอัคคังอายุจวันโนจยโสกิตติสุขัง พลังอัคคัตถาตาเมตาวีอัคธรรมธมาอิโต เทวภูโตมนุโสอาคปโตปโมทติปิอายุโท พระโททีโรวันนโทปฏิภาณโทสุขัตถาตาเมธาวีสุขังโส ปริคัจติอายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันนิพานโททีคายุยัสสวาโหนติยัตถายัตถุปปัจจติติยัสมิงมเทเตกัปเปติวาสังปันทิติชาติโยสีระวันเตตะโพเจตวาสัญญเต พรามจายโนยาตถาเทวตาอาสิงตาสังทักขินมาดิเสตาปูจิตา ปูชยันติมานิตามานยันตีนังตโตนังอนุกัมปันติมาตาพุทัง โอรสังเทวตานุกัมปิโตโปโสตถาปัสสานิปัสสติยานี อภูตานิตมากตานิภุมมานิวายานิวอันตริเกสัพเพวภูตาตุมนาภวันติอโถปิสักกัจจาสุนันตุภาติตังตุภาติตังกินจิปิโวมะเนมุปุญเย จตุปาทะรังอปาปังธัมโมปเทตังอนุกาลกานังตัตมา ทิภูตานิสาเมตสัพเพเมตังกโลธรรมนุติยาปทายะทิวาจรัตโต จารันติเยกนิงปัจโจปกาลังอภิกังขมานาเตโขมนุสา ตนุกานุภาวาภูตาวาวิเสเสนมหิติกา จะอาทิตสมานามนุษย์เยยาตาตัตสมัยเนรักตะอัปมัตตาตินทาสิเม สกาสิเมยาติมิตตาสขาจะเมเปตานันทักขินังทัตถาปุเพ กตมนุสรังนหิลุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานะตังเปตานมัฏฐายะเอวังติฏฐันติยาติโยยัญจะโขทักขินา ทินนาสังคัมนิสุปฏิติตาทีกรัตตังนิทายัสสะฐานโสอุปกัปปติโสยาติธัมโม จะยังนิทัตติโตเปตานปูชาจกตาอุราลาปลัญญภิกขุนมนุปทินัง ตุมเหปุญญังปสุตังอนัปปกันติสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา นุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินัง รัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธา นุภาเวนะปิตกติยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเต โลคาสัพเพเตวิยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเต อุปัตตวาสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตมังคลาวินัสสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยตวัตโกปลวัตโก วันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโลกยาเวราโสกาตัตตุอุปัตตวาเนกา อันตรายาปิวินัสสันติเตหิสาเยสิทธิธนังลาภัง โสติภาคยังสุขังพลังสีอายุจวันโน จะโภคังวุฒิเจตวาตตวัสสาจะเต ภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตภตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตภตุสัพพมัง คลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต